ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ผ่านไพ่ The Moon Reverse นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีเวลาของมันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ขอให้คุณยืนหยัดชัดเจนในสิ่งที่คุณเลือกในสิ่งที่คุณศรัทธาตามจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเชื่ออะไร ไม่ว่าคุณจะศรัทธาอะไรอะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังมีความลังเล ยังมีความสงสัยนะคะ คุณก็จะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเข้าใจนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เกิดจาก สติปัญญาความเชื่อนะคะ ที่มันจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ได้ตามจริงเห็นจริง ในแบบที่คุณเข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าต่างคนที่ต่างมาในที่นี้เนี่ยมีรูปแบบความเข้าใจที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีรูปแบบของการกระทำที่ทำให้เกิดความเข้าใจเหล่านั้นอะ แตกต่างกันออกไปเช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณมีสติอยู่กับตัว เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเป็นตัวของตัวเองด้วยจิตวิญญาณของตัวเองจริงๆอะ คุณจะไม่มีความลังเลสงสัยในสิ่งที่คุณศรัทธา คุณจะไม่มีความลังเลสงสัยในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ ร่างกายและจิตวิญญาณเป็นหนึ่งนะคะ จะไม่มีความลังเลสงสัยเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบสิ่งต่างๆ ที่ เป็น หน้าที่เป็นวิถีของคุณนะคุณจะไม่เกิดความลังเลสงสัย แต่ถ้าคุณลังเลสงสัยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังรับพลังงานคนอื่น หรือโชคชะตาของคนอื่นเข้ามา แล้วปฏิเสธในสิ่งสิ่งนั้น ปฏิเสธในส่วนของจิตวิญญาณนะคะ หรือในอีกกรณีที่ที่สองนะคะ ก็คือคุณแบบยังอยู่ในมิติที่จิตวิญญาณและร่างกายไม่สามารถทำงานอย่างประสานกันได้ นะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือคุณยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของคุณได้ นะ คุณอาจจะมองว่าก็คุณผ่านบททดสอบมาแล้วผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณลังเลสงสัยไม่ชัดเจนอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลอง เข้าถึงตัวเองให้ดี ถ้าคุณศรัทธาในบุญบารมี ถ้าคุณศรัทธาในความเชื่อของคุณอ่ะ คุณจะรับรู้ได้เองค่ะ ว่าเหตุใดมันเป็นเพราะเหตุใดนะคะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ผู้มีหน้าที่ต้องเจอทุกคนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะความลังเลสงสัยในตอนนี้มันทำให้คุณหยุดอยู่กับที่อ่ะมันทำให้คุณไม่ไปไหนมันทำให้คุณแบบต้องเจออะไรแย่ๆค่ะเพราะความลังเลสงสัยของคุณเช่นกันความลังเลสงสัยในที่นี้อ่ะมันจะดึงดูดพลังงานที่เกิดที่จะทำให้คุณอ่ะแบบหลุดออกจากทางที่คุณได้เลือกแล้วไม่ว่าจะทางที่คุณเลือกด้วยจิตวิญญาณหรือร่างกายของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนนะคะอย่าลังเลสงสัยในการกระทำของตัวเองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอเมื่อถึงเวลาที่คุณตื่นรู้หรือเข้าใจหรือว่ารู้แล้วอะว่าบทเรียนของคุณที่คุณจะต้องมาเรียนคืออะไรอะคุณจะไม่ลังเลคุณจะไม่สงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะมันไม่ใช่เฉพาะในมุมมองของคุณต่อตัวคุณเองนะคะแต่ว่ามันเป็นมุมมองของคุณต่อคนอื่นด้วยเช่นกันอะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะไม่ต้องลังเลสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาคุณจะเข้าใจเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะรู้เองว่าตัวคุณน่ะต้องมาเรียนรู้เรื่องอะไรและคุณพลาดเรื่องอะไรนะคะเอ่อหมอดูนะคะหรือว่าร่างกายของคุณหรือว่าแรงกดดันที่คุณได้รับมาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้นอกเสียจากว่าจิตวิญญาณของคุณและร่างกายของคุณรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจริงๆโดยที่ไม่มีพลังงานอื่นมาสอดแทรกหรือว่าโดยที่ไม่มีการที่แบบกรรมอะไม่มีการที่ผลกรรมของคุณเข้ามาแทรกแซงในการตื่นรู้ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันอาจจะดูในเรื่องของการทำงานของร่างกายกับจิตวิญญาณมันเป็นคนละส่วนกันแต่ถ้าเกิดจะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะคุณจะต้องฝึกทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันไม่ใช่โฟกัสที่ส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ขอให้เข้าใจด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโลกมนุษย์มีความแตกต่างของโลกมีความแตกต่างของสรรพสิ่งสรรพสัตว์พลังงานดวงวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกส่วนไม่ว่าจะมาจากที่ใดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อไหนก็แล้วแต่มีความต่างกันทางจิตวิญญาณและคลื่นความถี่ทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอย่าสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันจะไม่มีคำตอบในช่วงเวลาที่คุณลังเลสงสัยอะแต่มันจะมีคำตอบในช่วงเวลาที่คุณตื่นแล้วเท่านั้นนะคะยิ่งสงสัยยิ่งดิ่งยิ่งสงสัยยิ่งแย่ยิ่งสงสัยยิ่งเจ็บปวดมันก็เป็นเช่นนั้นของมันแหละค่ะนี่แหละค่ะโลกมนุษย์นี่แหละค่ะมนุษย์นี่แหละค่ะสรรพสิ่งนี่แหละค่ะสรรพสัตว์อาจจะโดนปิดบังบางส่วนบ้างก็เป็นเรื่องปกติเพราะ สิ่งที่ เป็นประโยชน์ก็สามารถเป็นโทษได้เช่นกันสิ่งที่เป็นโทษก็สามารถเป็นประโยชน์ได้เช่นกันอยู่ที่ว่าใช้อย่างไรใครนำไปใช้เจตนาของคนที่นำไปใช้เป็นอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ มันอาจจะเหมือนกับการกระทำในสิ่งเดียวกันแต่ผลต่างกันอยู่ที่แต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอย่าไปมองที่การกระทำหรืออย่าไปมองในสิ่งที่แบบคุณสามารถแค่มองเห็นได้ด้วยตา เพราะทุกอย่างมีเบื้องหลังเสมอค่ะไม่มีอะไรถูกที่สุดและไม่มีอะไรผิดนะคะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่า มันอยู่ในกฎเกณฑ์และหลักการของ ทุกทุกมิติทุกทุกภพภูมิอะทุกๆพลังงานมีกฎเกณฑ์และหลักการของเขาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ทุกๆหลักการมาอยู่รวมกันอะมันเป็นความแตกต่างแต่มันเป็นความแตกต่างที่สมบูรณ์เคารพในความแตกต่างเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดคำพูดการกระทำ หรือว่าในเรื่องของภาพลักษณ์รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะมองว่ามันเกินไปหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ มันก็จะ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณค่ะโลกเป็นไปในแบบที่เป็นไปของโลก นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทุกคนมีสิทธิ์ที่กระทำเพราะฉะนั้นแล้วเคารพในสิทธิและการเลือกใช้ชีวิตของผู้อื่นด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย